สิปีใหม่แล้ว หารถเมื่อบ้าน หารถใส่งานกลับบ้านปีใหม่หรือยังครับผม มา All New หนึ่งจุดเก้า L Blue Power ยีราฟแคระ สี่ ประตู โฉมปี สองพันสิบเจ็ด ตัวจวดตัวแรงครับผม เน้นใช้งานด้วย ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก แม็ก พี อี สามสิบเจ็ด หยอดแดงน็อตสีข้อเบรก Brembo จัดทรงยีราฟแคระโคตรรอโคตรจาบเลยครับพี่น้องครับผม วัดบูธหนึ่งตัว ดิฟฟี่หกตัว ไม่เก้าหมื่นโลครับผม โอ้โห หัวเกียร์ซิ่งด้วย หัวเกียร์โวเทคอ่า ดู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 ระวังนะครับ มือกล้อง มือกล้องระวังนะ โอ้โห แรงจัดแรงจัดโหดจัดครับผม ออกรถศูนย์บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนทำฟรีหลบป้ายกรอบป้ายไทเทเนียมกันนี่มันแต่งสวยแต่งครบแต่งรออีหลีครับผม โอ้โหศูนย์บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ปีแรกงวดผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย หลังจากนั้นผ่อนหมื่นนิดๆ ออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียว ท่ออินตรงอินเตอร์ remap กล่องอุกิเกียร์หน้าเดิมเครื่องเดิมแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิม ฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบ เอ้า ของขวัญปีใหม่อีก สองหมื่น บาทครับ ฟรีดาวน์ฟรีจำฟรีจัดฟรีโอน ส่งฟรีทั่วไทย บัตรประชาชนใบเดียว เอ้า แชร์ไปเข้าไปรุ่น พิมพ์คำว่าสุดครับเสี่ย พิมพ์คำว่าแจ๋วครับเสี่ย พิมพ์คำว่างามครับเสี่ย เดี๋ยวเสี่ยแจกเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจไปให้ครับผม แจ๋ว